สวัสดีนะคะทุกคน เปรี้ยวจะไปเก็บผลไม้ค่ะ เก็บผลไม้บ้านแม่ย่า ย่าบอกว่า แม่ย่าบอกว่าไปเก็บเอาเด้อ ค่ะทุกคน แม่ย่าบอกว่าไปเก็บเอานะเดี๋ยวมันจะไม่เหลือแล้วนะ แม่แฟนบอกให้มาเก็บผลไม้ค่ะ ดูมันเน่าหมดแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมนี่เน่าแล้ว โดนฝนนะคะ ถ้าผลไม้โดนฝนนะคะ ถ้าเราไม่เก็บเวลาเขาสุกแล้วเขาจะ เน่าอะค่ะ ทุกคนเนี่ยสุกจนร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ กินไม่ทัน แม่แฟนเขาอยู่คนเดียวนะคะเขากินไม่ทันเขาบอกให้เก็บไป เขาบอกว่าให้เอาไปใส่ช่องแข็งเอาไว้นะ <laughs> ทุกคนดูน่ะโอ้เสียดายจังค่ะ ดูนี่ค่ะทุกคน ผลไม้อันนี้อร่อยมากเลยนะคะ เราสามารถเก็บ แล้วเอาไปเอาเนื้อเขานะคะอุ้ยไปใส่ช่องแข็งไว้ได้ แล้วทำสมูทตี้ ทำน้ำผลไม้ปั่นอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน โอ้เสียดายจังเลยอะทุกคนดูนี่ ร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ มาไม่ทันน่ะ ฝนตกอ่ะ เนี่ยทุกคนยังดีๆอยู่เลยค่ะ สวย เสียดายจัง ไม่น่าเลย แม่แฟนบอกว่าเธอต้องเก็บแล้วนะ เธอไม่เก็บมันไม่เหลือแล้วนะ <laughs> ก็ให้เปรี้ยวมาเก็บตั้งแต่ อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะเปรี้ยวป่วยแล้วเปรี้ยวไม่ไหวอะค่ะก็เลยไม่มาไม่อยากเอาหวัดมาติดญาติค่ะเปรี้ยวก็เลยอยู่บ้าน ส่วนแฟนก็ไม่เก็บค่ะ แฟนเปรี้ยวไม่ <laughs> เขาไม่ชอบเก็บ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ เวลาเราดึงเนี่ย จะดึงไม่ค่อยออก เพราะว่าเขายังไม่สุกเต็มที่ค่ะ ยังห่ามๆอยู่นะคะ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่า จะได้สุกทันนะคะ โอ้ทุกคนดูนี่ค่ะ โอ้ลูกนี้โตมากเลยค่ะ ทุกคนดู สวยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ลูกโตสวย อร่อย หวานลูกเนี้ยหวานจับดูรู้เลยค่ะ ว่าอร่อยหวาน โอ้ย ร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ แม่ย่าเก็บไปหลายรอบแล้ว เขารอไว้ให้เปรี้ยวมาเก็บนะคะ เขารู้ว่าเปรี้ยวชอบถ่ายรูป ทุกคนดูร่วงเต็มพื้น ไอเหยียบเต็มพื้นเลยค่ะทุกคน โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ยา จ๋า ยอโอเคหมอมายอทัก แม่ย่าบอกว่าเปรี้ยวเธออย่าลืมเก็บไอ้ ลูกองุ่นไปด้วยนะ แม่ย่าเขากลัวเปรี้ยวไม่ได้กินนะคะเขาให้เปรี้ยวเก็บ เป็นอย่างนี้แหละแม่ย่าแกใจดีนะคะ เรื่องให้กินนู่นให้กินนี่ แกไม่หวงค่ะ แกชอบให้มาหา แต่บางทีเราไม่สะดวกเนี่ยแม่เขาก็อยากให้เรามาหา ถ้าเรามาลูกชายเขาก็มาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากให้เรามาโอ้อันนี้สุกจนเละค่ะทุกคนดูโอ้เปรี้ยวเสียดายเก็บไปแล้วกัน เสียดายมากเลยอ่ะทุกคนเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ย ถ้าแฟนเรามาเขาก็ไม่ค่อยอยากเก็บไปนะคะแฟนเปรี้ยวเขาไม่กินเขาก็ไม่ เขาไม่ค่อยเก็บอะค่ะ คนเราชอบไม่เหมือนกันทุกคนแฟนเปรี้ยวเขาไม่ค่อยชอบเก็บไม่ใช่ สวยเยอะมากเลย เก็บลูกพลัมนะคะ สดๆอุ้ยดูทุกคนเน่าไปหมดแล้ว เก็บลูกพลัมลูกโตๆบ้านย่า บ้านแม่ย่า ผลไม้อุ้ยอันนี้เริ่มไปแล้วต้องรีบกินค่ะแบบนี้ อันไหนที่ยังไม่ค่อยสุกเต็มที่เปรี้ยวจะเอาไว้ให้แม่สามีค่ะ เขาจะได้มีเก็บกินวันนี้ดูเป็นรอยช้ำ ดูทุกคนอันนี้ยังแข็งๆอยู่เปรี้ยวไม่อยากเก็บไว้ให้ย่าทุกคนดูเพื่อนบ้านมีแพรร้อนลูกเล็ก ของเพื่อนบ้านลูกเล็กกระติดนึงค่ะเขาตัดแต่งเป็นไม้ประดับทุกคนเห็นไหมคะ ลูกแพรบ้านเพื่อนบ้านจะเป็นพันธุ์เล็กๆนะคะ แต่ของย่านี่เป็นพันธุ์ที่ สวยลูกสวยมากเลยนะคะ โอ้ยเน่าหมดแล้วเสียดายจัง นู่นตรงนู้นอีก ปกติบ้านย่านะคะผลไม้ดกค่ะ แต่ทีนี้ ไม่มีคนกินเนาะแกอยู่คนเดียวตอนเนี้ย แกก็เลย เนี่ยค่ะอุ้ย ทุกคนดูนี่ค่ะ เก็บผลไม้ เก็บลูกพลัมบ้านแม่สามี โอ้ยทุกคนดูนี่ค่ะสวยอ่ะ สวยพอแล้วมั้ง ทุกคนเห็นไหมคะ <laughs> เปรี้ยวเก็บมา <laughs> ลูกโต เก็บลูกพลัมบ้านแม่สามีบ้านแม่ย่า ลูกโตสวยเลยนะคะทุกคน พอแล้วมั้ง ยุงเยอะจังเลย นี่ค่ะทุกคน โอ้ดูจะเน่าแล้วค่ะไม่ต้องเอาไปใส่ช่องแข็งไว้แล้วเนี่ย ต้องเก็บใส่ช่องแข็ง เสียดายอ่ะทุกคนแล้วแม่แฟนเขาก็ อยู่คนเดียวเนาะกินไม่ทันอ่ะ ก็รอให้เปรี้ยวมาเก็บ <laughs> ให้ลูกชายเก็บ ลูกชายก็ไม่เอาไปแกก็บ่นแกบอกฉันบอกให้เขาเอาไปให้เธอเขาก็ไม่เอาไป คนเราก็ชอบไม่เหมือนกัน เปรี้ยวก็ชอบเก็บชอบถ่ายรูปไง เนี่ยทุกคนดู ร่วงเต็มพื้นค่ะทุกคนแม่แฟนเก็บไว้ในตู้เย็นอีกเยอะเลยนะคะแต่แบบ ยังเหลือนะคะทุกคนดูดิโอ้ยสุดยอดเลยเปรี้ยวปีนโอ้ย นี่สุดยอดเลยค่ะทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยฟินมากค่ะทุกคน ปีนต้น พลัมนะคะเก็บพลัม นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม ว้าว ลูกโตมาก เดี๋ยวเราจะชิมให้ทุกคนดูนะคะ สุกหวานอร่อย เปลือกเขาจะมีรสชาติ ขมนิดนึง ดูค่ะทุกคน เนื้อฉ่ำนะคะหวานเจี๊ยบเลยค่ะ ถ้า มันจะมีอยู่ประมาณซีกหนึ่งอะค่ะที่เขายังไม่สุกเต็มที่ เหมือนแดดไปโดนแค่ครึ่งลูกค่ะ เนี่ยค่ะซีกเนี้ย เปลือกเขาก็จะมีความรู้สึกแบบ ออกเปรี้ยวนิดๆออกขมหน่อยๆ แต่ก็อร่อยทานได้ค่ะ เนี่ยทุกคน หวาน ชื่นใจ นี่แหละค่ะทำให้คนที่เป็นท้องผูกนะคะไม่ค่อยระบาย ทานเข้าไปเลยค่ะบางคนเขาจะเอาตากแห้งไว้บางคนเขาจะกวนนะคะเอาไว้เก็บไว้กินช่วงหน้าหนาว สีเนี้ยเขาจะหวานอร่อย นี่แหละค่ะทุกคนคือความสุขในช่วงระยะเวลาสั้นๆในช่วงหน้าร้อนเนาะผลไม้อะไรก็เต็มไปหมดนะคะ เราก็ เต็มที่ค่ะ เวลาที่เรามีผลไม้อย่างเงี้ยเราก็ พยายามเก็บพยายาม enjoy มีความสุขในช่วง ระยะสั้นๆนะคะ พอหน้าหนาวมา ก็ไม่มีอะไรให้เราได้ทำและหน้าร้อนเนี่ย มีอะไรให้เราทำเยอะเลย <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนจะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมนะคะว่า เปรี้ยวเก็บลูกพลัมบ้านแม่ย่า แล้วก็มาชิมลูกพลัมให้ทุกคนได้ชมนะคะว่าลูกพลัมสี สีออก ชมพูเหรอคะ สีแดงหรือสีชมพูเนี่ย รสชาติเป็นยังไง รสชาติหวานค่ะทุกคน ยิ่งนิ่มๆนะคะเนี่ย เรากดดูจับดูเนี่ยนิ่มๆอย่างเงี้ย ยิ่งหวานค่ะทุกคน หวานจ่วยๆหน่อยไหมคะ <laughs> ภาษาอีสานว่าหวานจ่วยๆ หวานคักคักค่ะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าบ่อยากกินเปลือกมัน เฮาก็เอามีดเลาะออก เอาออกง่ายนิดเดียวค่ะ เพราะว่าเปลือกบางคนเขาบ่ค่อยมักนะคะ แต่ว่ายาเนี่ยสิอยู่ตรงเปลือกนี่ละ นั่นแหละค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชม เดี๋ยวเปียวกลับไป เก็บบักองุ่นต่อ เดี๋ยวมารอชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย